เมื่อเวลา 16:30 นาทีวานนี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้เข้าตรวจสอบในชุมชนเก่าจันหนึ่งตำบลหมัดแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ หลังได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายลักทรัพย์ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไม่มีรั้ว เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านกำลังให้ช่างรีโนเวทตกแต่งใหม่ค่ะ พบกับนายณัฐพงศ์อายุ 38 ปีเจ้าของบ้านนำตรวจสอบ พบว่าโครงเหล็กหายไปนับ10เส้น โดยมีกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้าน สามารถบันทึกภาพคนร้ายที่เดินเข้ามาขโมยเอาโครงเหล็กประมาณ10เส้น และแผ่นปั๊มลมอีก2แผ่น รวมมูลค่าประมาณ 2,000 บาทค่ะหลบหนีไป ซึ่งนายณัฐพงษ์เล่าว่าตนเองนั้นจ้างช่างมารีโนเวทบ้านใหม่ วันนี้ช่างได้โทรมาแจ้งว่าหยุดงาน จะมาทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขณะที่ตนกำลังออกไปส่งสินค้าภรรยาได้โทรมาบอกว่ามีคนมาขโมยอุปกรณ์ที่วางไว้หน้าบ้านไป เนื่องจากว่าสัญญาณกล้องวงจรปิดแจ้งเตือนผ่านมือถือค่ะ เมื่อเปิดดูผ่านมือถือก็พบคนร้ายกำลังขโมยเหล็ก ตนเองจึงได้รีบขับมาดูก็พบว่าเหล็กหายไป ภรรยาได้ส่งรูปคนร้ายมาให้ดูนะคะ เลยขับรถตามแต่ก็ไม่พบตัวค่ะ จึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งทางตำรวจนะคะก็ได้สันนิษฐานค่ะว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนเร่ร่อน มาพบอุปกรณ์วางอยู่หน้าบ้าน ซึ่งไม่มีรั้วและไม่มีคนอยู่ค่ะ จึงได้ฉวยโอกาสเข้ามาขโมยไปขายร้านรับซื้อของเก่า ซึ่งจะได้ประสานพนักงานสอบสวน และตำรวจชุดสืบสวน ตรวจภาพวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี เพื่อหาเบาะแสมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ผมออกมาส่งของอยู่แฟลตครับบัดนี้แฟนเลยส่งมาว่าให้ป้ามาเบิ่งบ้านครับ ว่ามีคนเขามาเอาของครับผมเห็นเขาแบก พวกของนี่ครับพวกซีไล่พวกอิหยังไปครับ
ซีไล่คือหยัง
คือโตยิ่งราคาจริงครับนี่ครับยิ่งฝ่านี่ครับ
มูลค่าหลายปานไหนเส้นนึง
100 กว่าบาทอยู่บ่ครับ
อ๋อแล้วของเฮาเฮ็ดหยังกับบ้านนี่กำลังเฮ็ดอยู่
รีโนเวทบ้านครับ
เฮ็ดโดนหรือยังครับ
เดือนสองเดือนมานี่แหละครับ ผมว่าน่าจะมาเอาแล้วครับย่ำนี่ก็ย่ำเวียนนะครับบ่แม่นย่ำขึ้นซั่นนะ
มันแบกไปว่าเป็นบ้านเจ้าของใช่บ่
แม่นครับ
อ๋อ เห็นมันแบกไปน่าจะเซยวะ
ครับผม
แล้วเฮา